สวัสดีค่ะ วันนี้เรามางานแต่งน้ามิ้งนะคะ ที่บางบาลนะคะ ใส่แว่นเลยลูก
มาแล้วนะจ๊ะ
มิ้งจ๋า
มิ้งจ๋า
พี่ตั้มมาแล้ว
พี่ตั้มมาแล้วนะจ๊ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิ้งจ๋าพี่ตั้มรักมิ้งมากนะจ๊ะ
ยังไง ยังไงดี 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 ให้ผ่านไหม
ให้ผ่านเลยไหม
อ่า เอาซองไหม ซองไหม เอาซองไหม นู่นนู่นพูดพูดกับยาย พูดกับยาย อ่า พอไหม พอไหม อันนี้พอไหม อ่า
เอวหรือเปล่าแต่ว่าแบบเอวหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะให้เต้นเองบ้าง สักรอบ เอาเพื่อนให้เพื่อนเต้นกันนะคะว่าชอบหนูเนี่ยไม่สะดวก เอา เอาแล้วสาวพอใจไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ประตูนี้น่ารักน่าชังนะจ๊ะ ผ่านประตูนี้ได้ขอซองก่อนได้ไหมคะ ขอซองก่อนได้ไหมคะผ่านประตูนี้ค่ะอ้าวมาเลยจ้า ซองพอไหมคะ ขอเพิ่มอีกได้ไหมคะยังไม่เข้าไหมคะเอาเร็วๆค่ะ ไม่ควรจะไม่พออีกเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ เอาไปค่ะนะคะ น้องต้องรอดใต้สะพานไปให้ได้นะคะทดสอบการมองค่ะ เอาหนึ่งสองสามรอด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 
เดี๋ยวพา
รันคิวคะทางนี้ค่ะ รับพานค่ะ ขอทีมงานเพิ่มอีกท่านหนึ่งเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
คุณแม่คือบุพการี คือผู้เลี้ยงดูคุณคะผู้ที่ให้ ซึ่งชีวิตให้ซึ่งน้ำนมให้ซึ่งการศึกษา เป็นผู้ให้ชีวิตถือเป็นครูคนแรก
ยิ้มเยอะๆนะครับ ดีครับ แป๊บนึงนะดีหันไปมองกล้องกลางด้วยมองกล้องกลางด้วย
ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ดูสิดูสิ ยิ้มหวานๆค่ะ
มองไปที่แหวนเลยครับเจ้าสาวเจ้าสาวครับมองข้อมือตัวเอง ดีครับจากนั้นมองไปที่แหวนครับค่อยๆสวมแหวนเข้าไปครับสวมแหวนเข้าไปเลย ดีครับ
มีเราเป็นการฝากเนื้อฝากตัวเล็กน้อยเราจะปิดตาไว้เผื่อเผื่อเจ้าสาวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้เจ้าสาวด้วยค่ะ น่ารักมากเจ้าบ่าวเอามือซ้ายออกมาโอบศีรษะน่ารักมาก เจอพี่ช่างภาพลิงได้เลยนะคะต้องการชมแล้ว
ครับผมเจ้าสาวปิดหน้ามาหน่อยปิดหน้ามองกล้องมาด้วยดีครับหันไปให้กล้องนี้ให้กล้องกลาง หนึ่งสองสี่ ดีครับหนึ่ง เรียบร้อย
น่ารักมากๆเลย
โอเคครับรอยยิ้มยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆครับ ยิ้มเยอะ โอเคอ้าวทุก ถ่ายรูปเป็นใช่ไหมครับ ผมทีมผม